การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าฟ้ามน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องเต้ย เขาเป็นเด็กที่ชอบผจญภัย และมีจินตนาการสุดล้ำ วันหนึ่ง ขณะที่น้องเต้เดินเล่นในป่า เขาได้พบกับทางเดินเล็กๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาได้เดินตามทางเดินนั้นไปจนพบกับร้านเก่าแก่ที่มีป้ายเขียนว่า ร้านเวทมนต์ในตำนาน น้องเต้เปิดประตูเข้าไปในร้าน ในร้านนั้นเต็มไปด้วยของวิเศษต่างๆ เช่น หนังสือเวทมนต์ ยาวิเศษ และวัตถุที่เรืองแสงได้ ทันใดนั้น เขาได้พบกับพ่อมดอารอน พ่อมดผู้อารีและใจดี สวัสดีเจ้าเด็กน้อย เจ้าคือใครกัน พ่อมดถาม ผมชื่อน้องเต้ครับ ผมหลงทางมา พ่อมดยิ้มและกล่าวว่า ไม่ต้องห่วง ที่นี่เป็นสถานที่พิเศษที่รับรองว่าการผจญภัยของเจ้าจะน่าจดจำแน่นอน พ่อมดอารอนได้พาน้องเต้ไปพบกับสัตว์วิเศษต่างๆ เช่น มังกรน้อยที่พ่นไฟเป็นรุ้ง และนกฮูกที่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้ พ่อมดอารอนบอกว่าน้องเต้ย เจ้าจะต้องผ่านการทดสอบความกล้าเพื่อพิสูจน์ตัวเจ้า น้องเต้ตอบรับ และได้เข้าไปในห้องทดสอบ ที่นั่นเขาได้เผชิญกับภาพลวงตาและปริศนาที่ท้าทาย แต่ด้วยความฉลาดและความกล้า เขาสามารถผ่านการทดสอบได้อย่างง่ายดาย หลังจากผ่านการทดสอบ พ่อมดอารอนได้มอบคาถาวิเศษให้กับน้องเต้ คาถานี้สามารถทำให้เขาเรียกเพื่อนสัตว์วิเศษมาช่วยเหลือได้ แต่จำไว้ว่าพลังวิเศษที่แท้จริงคือมิตรภาพและความกล้า พ่อมดอารอนกล่าว น้องเต้ใช้คาถานั้นเพื่อช่วยเหลือสัตว์วิเศษและเพื่อนๆ ที่เขาพบระหว่างการผจญภัย เขาได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและความเมตตาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อการผจญภัยใกล้สิ้นสุด พ่อมดอารอนได้บอกกับน้องเต้ว่า ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องกลับบ้านแล้ว แต่จำไว้ว่าเจ้ามีความกล้าและมิตรภาพที่แข็งแกร่งในใจ น้องเต้กล่าวลาพ่อมดอารอนและเพื่อนสัตว์วิเศษด้วยความรู้สึกอบอุ่นและภูมิใจ เขาเดินออกจากร้านเวทมนต์และพบว่าตัวเองกลับมาในหมู่บ้านฟ้ามน น้องเต้ได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยให้กับครอบครัวและเพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างตื่นเต้นและชื่นชมในความกล้าหาญของเขา จากนั้นเป็นต้นมาน้องเต้ได้ใช้บทเรียนที่เขาได้รับมาในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างมิตรภาพที่ดีในหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านฟ้ามนกลายเป็นสถานที่ที่มีความสุขและอบอุ่นยิ่งขึ้น และนี่คือจุดสิ้นสุดของการผจญภัยของน้องเต้ เด็กชายที่เรียนรู้ว่าความกล้าและมิตรภาพเป็นพลังวิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด